ไหนไหน
ฮะ Oh, you kiss monkey. You have to say, say thank you to Auntie กำไร you know
อ่าชอบไหมครับ
Auntie กำไร
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยจุ๊บมังกี้
จุ๊บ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  Oh, จุ๊บจุ๊บ
เออชอบครับ
He likes monkeys a lot. Oh, thank you very much, Auntie กำไร
เนี่ยเขินเนี่ยเขินเนี่ย
Thank you very much, Auntie Miao Zhi.
เออ เออ จุ๊บรัก ไหมรักไหม
Yeah, Ping San and Jensen love monkeys a lot. อืมอืม
ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน โอ้ยเขิน
เขินเขิน
แต่ปกติมันจะอันนี้กว่านี้พอมันรู้ว่าถ่ายรูป
อ่า
ซันครับ มีขอได้ไหม ขอมังคีได้ไหม มีขอได้ไหม
ชอบชอบโอ้
ให้ไหม ไม่ให้ ขอได้ไหม
แส แสดงว่าป้ากำไรนี่รู้รู้รู้จิตวิทยาเด็กดีมากเลยนะ
มีขอได้ไหมคะ
โอ้เขาชอบมากเลย
ไม่ให้อะ
จูบใหญ่เลย
มีการส่ายหน้าเป็นแล้วนะขอได้ไหมคะ
อืมอืม เฮ้
เฮ้อ
อ
จุ๊บมังกี้อีกครั้ง รักกัน รักกันรักกันเร็ว
kiss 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 monkey
รักกัน
kiss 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 อ่า kiss monkey
แปรงฟัน แปรงฟันเหมือนผิงซันเล
แปรงฟัน brush
ย ทำยังไง เออเออ
เออ brush your teeth brush your teeth brush your teeth yeah like a monkey
แปรงฟัน อ่า
อืม ป้ากำไรแกรู้นะพี่กำไรนี่แกรู้นะ